ขอ jingle ด้วยครับ ทีมงานจริงๆ
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
ทำเป็นว่ามีทีมงานแบบยิง jingle อะไรเงี้ยเอาทีมงานยิง jingle ด้วยเล่นเล่นอะไรเล่นเล่น sound ด้วยอะไรอย่างงี้ทำเป็นไฮโซไปงั้นแหละ ทีมงานคือมือซ้าย ทีมงานคือมือขวาอะไรเงี้ย คนพูดคือคนนี้หน้าตาแบบนี้นะฮะอ่ะเรามาต่อกันครับ เป็นเรื่องของอะไรนะ direct กับ indirect speech เมื่อสักครู่นี้ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับสำหรับเรื่องนี้เรามาคุยกันว่า direct speech กับ indirect speech คืออะไร ไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูคลิปที่ 1 ก่อนนะฮะอ่ะทีนี้เรามายกตัวอย่างเมื่อกี้นะ พูดไปแล้ว แต่สิ่งที่ต้องอธิบายต่อเนื่องก็คือ <coughs> นี่เป็นเรื่องของ tense ที่มันจะต้องย้อนกลับไป1 step นะฮะ คืออันนี้อันแรกสีดำเนี่ยก็คือเป็น direct speech เป็นอะไรที่พูดตรงๆ เราพูดระหว่างบุคคลที่ 1 กับบุคคลที่ 2 คุยกัน ก็คือ I อีกคนหนึ่งบอกว่า I am hungry นั่นคือ direct speech ใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้เนี่ย indirect speech ก็คือการพูดอ้อมๆ หรือการนินทา เอาให้แบบฟังง่ายๆจำได้ง่ายๆนะ คือการนินทาจริงๆ อาจจะเป็น เออ นั่นแหละ ก็คือพูดกับอีกคนหนึ่งอ่ะ พูดถึงเรื่องที่เราคุยกันต่อหน้าให้อีกคนหนึ่งฟัง ก็คือสีน้ำเงินนะครับ บอกว่า he said that that ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่กรณี he said that he was hungry. He said that he was hungry สังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมว่า มันเป็นคำพูดเดิมที่บอกว่า เฮ้ย B บอกว่า B บอกว่าเขาอะหิวข้าวใช่ป่ะเห็นไหม hungry มันคืออันเดียวกันเนี่ยในส่วนที่เขียนไป มันจะมีอยู่สองตอน ตอนแรกก็จะบอกแค่ว่า he said that ก็คือเขาบอกว่า ไอ้คำว่าเขาบอกว่านี่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องมาก่อนเลยสำหรับ indirect speech ก็คือ he said that he told me that มันจะเป็นคำประโยคแบบไหนก็ได้ที่จะพูดประมาณว่า เฮ้ยเขาบอกว่าอย่างนี้เขาพูดว่าแบบนี้เขาฝากบอกว่าอย่างนี้เขาถามฉันว่าแบบนี้ he asked me that อะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะต้องเป็น ed หมายถึงมันจะต้องเป็น past tense เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วถูกต้องปะแล้วเราก็ใส่ประโยคที่เขาพูดไป ประโยคที่เขาพูดไปก็จะต้องเปลี่ยนให้เป็น1 step ย้อนหลัง คือถ้าเกิดเขาพูดธรรมดา เราก็ต้องย้อน step เขากลับไป1 step ก็คือเป็นอดีตใช่ปะ he was hungry คำว่า step ย้อนหลัง1 step อะไรเงี้ย อย่าเพิ่งงงนะครับ มันจะมีหลายแบบ เดี๋ยวถ้าใส่ประโยคตัวอย่างเยอะๆ เดี๋ยวก็จะเข้าใจเอง แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันจะต้องจะลึกซึ้งนิดนึง แต่ณตอนนี้เข้าใจ concept ของคำว่า indirect speech กันก่อนนะฮะ ถ้าตรงนี้เป็น พอพูดแล้วปั๊บก็จะพูดเลยอ่ะบอกนิดนึงแล้วกันเผื่อว่าไปอ่านหาความรู้เพิ่มเติมเองต่อนะฮะ ก็คืออ่ะเอาตัวอย่างนี้ก่อนนะ I am hungry อันนี้ก็ต้องเป็นอดีตใช่ปะเพราะนี่ปัจจุบันก็ย้อนไปหนึ่ง step คืออดีต he said that he was hungry อันนี้คือindirect speech นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่า I was hungry ถ้าเกิดเขาพูดว่า I was hungry yesterday คือ in direct speech อันที่พูดต่อหน้าเนี่ย บอกว่า I was hungry คือมันเป็นอดีตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะไปพูดต่อเนี่ย มันก็ต้องเป็นอดีตกว่า ถ้าเกิดเป็นอดีตกว่าคือถอยไปอีกหนึ่ง step อดีตกว่าของหนึ่ง step ก็คือจะเป็น perfect tense ก็คือจะต้องเป็น past perfect ก็คือจะบอกว่า he said that he เดี๋ยวเขาบอกว่า he was hungry he had อะไรวะ งงละ เดี๋ยวนะ He had felt hungry. He had เดี๋ยวก่อนช่องสาม he had done hungry ก็ไม่ใช่อีกอะ he had been hungry อ่ะกำลังนึกอยู่ช่องสามอันนี้คืออะไร He had been hungry. He said that he had been hungry ก็คือมันจะย้อนไปอีกหนึ่ง step ถ้านี่เป็น step นี่มันก็เออไม่รู้นะ ไม่รู้มันจะ step ไปอะไรขนาดไหน แต่ง่าย ๆว่าถ้าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือต้องย้อนกลับไปให้มันเป็นอดีตหนึ่ง step อะแต่ว่า step ตรงนั้นมีอะไรยังไงบ้าง อันนั้นต้องไปอ่านเพิ่มเติมให้มันละเอียดนิดหนึ่งนะครับ แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ พอจะเข้าใจไหมครับ เจ้าของคำถามอามันรีนาตอบด้วยถ้าเข้าใจนะฮะ ไม่ใช่ว่าเน็ตหลุดแล้วนะ คงยังนะ คิดว่ายัง อ่ะ ตกลงว่ายังไงครับ เคลียร์ปะ Is it clear? อามานรีนา Is it clear? เฮ้ยยังอยู่ปะเนี่ย แต่เห็นยังอยู่นี่นา Okay, you got it. Good for you. Yeah. เอาเป็นว่าอามานคิดว่าหลังจากเนี้ย สงสัยเดี๋ยวก็คงจะไปลองไปดูตำราที่เคยอ่านเคยดูมาก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะเนาะตำราที่กองอยู่บนพื้นเยอะๆอ่ะนะ อุ๊ย ความลับเปิดเผย แกล้งแกล้งบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย นี่คือ you ask I answer ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะฮะ ก็สามารถถามกันเข้ามาได้ จะติดต่ออย่างไร ก็คือเข้าไปดูในเว็บไซต์ด้านล่างเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ kpbl.webs.com แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่องทางการติดต่อทุกๆ ช่องทาง มันจะลิงก์ไปหมดเลยนะฮะ โอเค thank you. See you later for the next clip.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป